คนบอก <laughs> น้องเซ็งงงบ่
เอาน้องกาไปใส่แล้วคือว่าบ่เห็นมา
ไปเสื่องละ น้องก้ามาพี่เด้อมานั่งลมน้องเซ็งเด้อเด้อเราเหงานี่นะ
คนใต้อะนะ
นี่ผัก
บ่เห็นมา
อ่างหนึ่ง มักเผ็ดกำลังสีตำตำโดยผู้สาวงาม
จ้า ก็ไปต่อไปตัว
เอยยานแต่สิเออตดตึงว่าสัต
น้องจีนตึงๆเลย
น้องกินแต่ตึงว่าสัตโอ้
บ่ไม่ใส่ต่างหาก
นี่
น้องปลาไส้ต่างหากบ่
ลวกแล้วเด้อเด้ออันนี้
ไม่ใส่
กำลังตักออกเนาะ
ไม่ใส่ละเป็นลูกของไอ้อันพ่อปะเท
เอาแต่ผักไปยะอันนำบ่บ่เอา
คนหนึงละซื้อปลาไส้เงินอยู่ฟากนี้เด้
<laughs> ตักใส่หั่นเนาะแล้วก็ เอาขึ้นโต๊ะ ห้าบ่นั่งได้น้องกาได้ เดี๋ยวเอ่ยนั่งก่อนเอ่ยกินก่อนได้ <laughs> นี่เลย สุกแล้วบ่เข้า
สุกแล้ว
เข้าสุกแล้วแต่ว่าเห็นยังกินบ่ฮู้ <laughs>
ตำมี่เด้อ
ตำมีเด้อทุกคน
ตำมี่เอาไว้
ตำหมดทุกอันติ <laughs> นี่เลยเนาะกะนี่เลย เครื่องของที่เตรียมมา โอ้ เอ่ยว่าอยู่เอ่ยลืมยัง ลืมปลาแดกเด้นี่ จักหน่อยจังไปซื้อ คันบ่มีปลาแดกก็หมดแล้วเนาะความแซ่บเนาะ ตำนี่ <laughs> น้องเซ็งเอาอ่างจะมาแม่เจ้ารู้จักอ่างบ่ อันใสๆนี้หั่นนะ นี่นะ
โอ้ของอยู่ของกินได้นี่
ต้น แบบนี้นะแต่ว่ามันใส่น้ำใดหั่นนะมีบ่
อันนี้ก็
เออเอาอันนั้นก็ได้เอาตัวใดก็ได้ที่เจ้ามี
โอ้ปอปอ
ผักหญ้า
นี่เลยทุกคนอุปกรณ์เครื่องของของเฮาตำมั่วตำซั่วตำ
เอาน้ำใส่เลย
ทั่วทวีป <laughs> เอามีดมาตัดใส่ก่อนแล้วค่อยใส่น้ำก็ได้นี่ ตำใส่หมดทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ภาคกะโตะนี่นะทุกคนเนาะ ใส่หมดทุกอย่างเลย
เออ จีนก็ก็ก็ไปเหนือตาก็ป้าไปตอนแรกเหรอตอนแล้วฮะ เอาเอาไปได้ก่อน
จัดไป เอาผักก่อนหมู่ กินผักบงหลายๆสายตาจังสีงาม <laughs> บ่แม่นเด้อ
แต่จะได้เห็นความงามบ่
<laughs>
แต่จะได้เห็นความงามของตัวเองว่ะ
กินผักกาดนี่เรา อันแม่นกินผักกินผักบงแล้วบำรุงสายตา กินมีมาม่าแล้วบ่มีประโยชน์เขาว่า <laughs> บ่แม่นได้กินแล้วอิ่มเนาะน้องเซ็งเนาะ แม่นบ่
ไม่รู้
กินมาม่ากินแล้วอิ่มแม่นบ่ มีหั้นนะมีไวๆหั้นนะกินแล้วอิ่มแม่นบ่ <laughs>
เอาไปจ้าเจ้าตัวก็ไอ้
สิตำกินเฮาไปกินอยู่ร้านเขาเฮ็ดให้เฮากินนะ <laughs> เฮาตำซื่อๆ
แต่ว่าอย่างน้อยเจ้า
โอ้คนนี้ทรงค่าแล้วคนนี้ นั่งหม้อแท้อาย
อามั่วอามั่วไปชีไปไปชีไปไปตัวเต้าไปไปหมามั่วดำมั่วน้อง
这点了嘛，这个才啥呢？
มั่วมั่วมั่วไอ้ซอสอะไรซอสทามันเนาะ
นี่มาใส่นี้ล้างแล้วค่อยเอาไปไว้ตู้น้องซิ่งค่ะ
ทามันมันมันน้องเจ้าเอ้ก็ไปตัว ก็จังอีน้องเสียเลย อันนี้จะเอาบ่เอา
อืม
แล้วไม่จะใช้เหรอ
เออไม่จ้าใหม่ จ้าก็งานไปลูกตาตัวเจ้าอย่างน้อยจะมุนตัว
เขาว่าแนวใด เขาบ่ตอบเลย
อ่าอันนี้ก็
เออ เฮาลวก <coughs> เฮาลวกอันนั้นก่อนแล้วก็
อยู่อย่างนั้นก็
ลูกชิ้นเฮาก็ผ่าครึ่ง
จะลูซินก็จะจินจัวจ้า
ลูกชิ้นเฮาก็ผ่าครึ่งแล้วเฮาก็มาตำป่นกันหมดเลยนะนี่ทุกอย่างที่อยู่นี่น่ะเฮาเฮ็ดมาป่นกันหมดเลย
เอาอย่างนั้นจะเป็นจัว
<laughs> ทั้งปีกไก่ทั้งลูกชิ้น ทั้งหมี่ทั้งเส้นหมี่ ทุกสิ่งทุกอย่าง ไอ้ขี้คร้านติ <laughs> อืมเด็กน้อยผู้ชายเหรอบ่เห็นจักคน
เออตามที่นุ่งเหรอใช่จะเกลียดทำที่นุ่งนุ่งกันเหรอ
คันน้ำฟดเราเลือกลวกเลยเด้อน้องเซ็ง
ดู เอารถช่อย
บ่ได้ลิ้นนำกันโดนละติ
ไม่
น้องกะบ่ได้ลิ้นนำกันโดนละติกับคนนั้นน่ะ เราบ่ตอบเราก็บ่ลิ้นนำกันเลย
ขึ้นไปอ่ะนะ
นี่ผัก
บ่เห็นมา
อ่างหนึ่ง มักเผ็ดกำลังสิตำตำโดยผู้สาวงาม
จ้า ก็ไปต่อไปตัวเด้เอ้ยไม่ยาวก็เด้ จีได้ตาเออ
สาวงามเฮ็ดหยังกินก็แซ่บเนาะ แซ่บคือหน้าตาบ่แม่นเด้
เทือได้กะแมนเตน้องเซงเฮ็ด
อ๋อแซ่บแซ่บนอนย้อนน้องเซ็งเฮ็ด น้องปะเยียก็มีส่วนร่วมอยู่เนาะปะเยียเนาะ เป็นคนในในเฮือนอันเป็นคน
ซอย
หลังบ้าน <laughs> ในเฮือนครัวกำลังลวกพู้น
เดี๋ยว
น้องกำลังลวกอยู่ในพู้น เป่าไฟลวก บ่มีฝาหม้อว่าปะเยียเอาฝาหม้อปกแม่มันจังฟดไว้
กิน อ๋อยกสองอ่ะ อ่ะไปไหน
อืมได้ละสั่นนั่นเผ็ดเผ็ดมันจังแซ่บ
มันบ่เผ็ดย้อน
ที่เจ้ามักกินเผ็ดนะ
เอ่ยว่ามันบ่เผ็ดย้อนส่ำนี้น่ะ
เอากูจะตาย
ได้แล้วใส่สับนั้นพอแล้ว
แล้วก็หลังจากใส่แล้วทุกสิ่งทุกอย่างแล้วแล้วก็มันเอาไปเททิ้มแล้วก็เอาอันนี้ไปตำบัดนี้นะเอามักเผ็ดที่อยู่ครกหั่นน่ะเนาะแบบเอามักเผ็ดนี้ไปเททิ้มหมดแล้วเอาแต่ตัวที่ติดอยู่ครกน้อยหนึงหั่นน่ะเนาะ <laughs> บ่แม่นเด้อ
เอออ้าวจิน
น้องเซ็งยังงงอยู่ยังบ่เข้าใจน้องฟาร์มเว้าอยู่นะ
ก็ก็ลีจอยจอเช้าเท้าออกกาล่ะ
น้องเพิ่นบอกอื้อ <laughs> น้องเซ็งงงบ่
เอาน้องกาไปใส่แล้วคือว่าไม่มา
ไปเสื่องละน้องก้ามาพี่เด้อมานั่งลมน้องเซ็งเด้อเด้อเราเหงานี่นะมานั่งเคียงข้างเราเด้ต้องการคนเคียงข้าง
บ่ได้เฮ็ดหยังก็ให้กำลังใจเอาละ
อืม
มาให้กำลังใจน้องเด้อ
อืม
โอ้มีแต่คนเบิ่ง
อ่าอ่าย้อนหนออ้วนหนอน้อหนอกูจะต้องน้อสู้
ไอ้ก็นั่งให้กำลังใจอยู่คนเบิ่งกันนั่งให้กำลังใจอยู่
เออกูจะต้องน้อสู้เดี๋ยวอ้วนหนอมันน้อหนอกูตัวตามหมอไอ้เพื่อนตัวกูน้อหมออ่ะเดี๋ยวเราจะไปอ่ะย้อนหนออ่ะเอ้าพอแล้วบ่
อืมพอละเอาใส่หัวนั้นละพอไอ้เบิ่งอยู่
<laughs> ลมกันจนลืมติ
เฮ็ดไปเฮ็ดมาใส่ใส่ใส่ไปเรื่อยๆบ่ได้เลยเนาะใส่ที่ใส่ใส่หัวนั้น
เอาน้องกาวดีไร
น้องกะ
น้องกาว่าอยากเข้าสิไปกินเขาน้องว่ากินอยู่พี่ก็ได้น้องยังบ่ได้กินเถอะ
โอ้บ่บ่ท่าเมื่อนี่ เออกินกินอยู่นี่ก็ได้นี่
น้องก็เคยได้เขาแล้ว
เฮาเฮ็ดแนวกินได้นี่เฮาบ่ได้เฮ็ดลิ้นๆได้เจ้าสิเมื่อเฮ็ดหยังเฮ็ดกินได้นี่บ่ได้เฮ็ดลิ้นได้คันเฮ็ดลิ้นก็ยังไคอย่าเมื่อเด้
กากะ เฮ็ดหยังอยู่หั่น
มึงเล่น
มาแม่
เอ้ยยานแต่สิเออตัวตึงว่าซั่น
น้องจีนตึงๆเลย
น้องกินตัวตึงว่าซั่นโอ้น้อง
ปะเยียเอ้ยน้องอัน
น้องอัน ไปเยี่ยเอามักเผ็ดจี้ใส่เสื้อ
ไม่อันปะติ้งบ่อยู่แล้วก็ตัวตึงหายไปแล้วนะแต่เก้าคู่ที่เพิ่นน่ะตึงขนาดสองคน
เขาไปเบิ่งมา เขาไปเบิ่งมาน้องน้องตัวตึงเฮ็ดพี่สังตึงหลายบ่
เออ เสียดายน้องปะติ้งเขาเอาผัวหมดกำลังคือ
โอ้ฟดแล้ว
กำลังเป็นตาแพงเฮาว่า
นี่ ทาอีกหน่อยหนึงจักหน่อยก็ได้ทาอีกแป๊บนึงปกอีกก่อน
เขาลักเอานะเบิ่งทรงนะ น้องปะติ้งนะเขาลักเอา
เต็มใจไป
ลูกซีนยังบ่สุก
บะเต็มใจไปติ
ผิดพลาดแบบไป
ผิดพลาดแล้วไปมันอันนั้นเมื่อนั้นน่ะอ้ายอันไอ้ไอ้คิงนะ
ไปเยี่ย เขาจะบอกว่า
ไอ้คนที่อันเราไปแว่เล่นกับเฮาเมื่อนั้นนะเมื่ออัน
อัน เขาเจ้าคิดฮอดเจ้านี่เฮ็ดจังได๋
ที่เจ้าไปเล่นน้ำก้อยกับอันสาวนาล่าน่ะ
เออ มาห้าเนี่ย
แล้วก็น้องก้าก็ไปนะเมื่อนั้นน่ะเมื่อนั่งกินเบียร์อยู่เฮือนไอ้เด้ไอ้นั่นน่ะที่เรามาแว่เล่นน้อยนึงอะนะที่เฮาฮ้องเพลงเล่นน่ะ
คิดฮอดให้มา ไปหาน้องไปเยี่ยหน่อยคิดถึงเลยเข้ามา
อืม
ถ้าว่าคิดถึงแล้วมาหาเด้อมาหา
ไอ้นั่นแหละมาถ่ายคลิปเอาอันเขา
คิดถึง
น้อง
เลยเฮ็ดเสสวนไปเขากินแล้วแหละผู้บ่าวปะติ้งมามาเลยคิดว่าอัน
เรามาหาเรา นี่หมดแล้ว ตักออกก่อนบวงตักไปเทื่อละ
แตกออก
<laughs> น้องไปเยี่ยมบ่ร้อนยกแล้วเราไปเยี่ยเนาะ <laughs> ยกท่ายกท่ากำลังตัก
บ่ได้หักลองชิมเบิ่ง
สุกแล้วก็ตักออก
มันต้องพริกเดี๋ยวเลยล่ะเพราะว่าเขาเขาปรุงใส่ผงชูรสหลาย
นี่ ตักออกแล้วก็ลวกต่อเพราะว่าหม้อมันน้อยเนาะไปเย็นเนาะ
อืม
หม้อน้อยแล้วก็เลย
เป็นไงน้องกะอกหักอกหักบอกไผก็ได้ป่ะ บ่ฮู้สิบอกบ่น้องฮู้ว่าสิเว้ากับไผเนาะ
โอเค เอาผักมาใส่บัดนี้
เว้านำไผเว้าไผก็บ่ได้
แม่นคันใส่ได้หมดก็ใส่หมดบัดเดียวเลย
ปัดโธ่
หายเยอะ
นี่ เอาผักมาใส่บัดนี้ ลวกผัก
เบิดว่าผู้เฝ้าขนาดคันเจ้าอยากได้น่ะ
นั่งนั่งเฝ้าเด้อเด้อน้องอัน
สอนให้น้องได้ให้น้องอยากมีผู้บ่าวเนาะ
น้องๆเด้อจักหน่อยมาหน่อยยืม
ผู้บ่าวต่างประเทศฝั่งลาว
ปีกไก่ไปหมดแล้ว
เดี๋ยวจะน้อง
ไอ้เอาอันไอ้เอารูปอันเจ้าลงอันเพจไอ้แล้วเขาไปคอมเมนต์บักหลายๆเพจอัน
บ่ได้เด้เนาะน้องเซ็งเนาะ นั่งลิ้นอยู่นี่ซื่อๆหน่อยนึงแล้วออกไปแล้วเสียหมดบ่เอานะ
เฟซบุ๊กอะนะ เจ้าก็ติดตามมาอยู่ป่ะ
ก็บ่ติดตาม
บ่ไม่ใส่ต่างหาก
นี่
น้องปลาไส้ต่างหากบ่
ลวกแล้วเด้อเด้ออันนี้
ไม่ใส่
กำลังตักออกเนาะ
ไม่ใส่ละเป็นลูกของไอ้อันพ่อประเทศ
เอาแต่ผักไปยะอันนำบ่บ่เอา
คนนึงละซื้อปลาไส้เงินอยู่ฟากนี่เด้แคมทางพี่น่ะเงินอยู่ซ้ายมือนี่น่ะขึ้นไปน่ะ
ตักออก แล้วก็สิลวกเส้นบัดนี้
บ่มี
มีนะ
แล้วก็ครบ
น้องไส้ฮะน่ะ
แซ่บๆมื้อนี้
แล้วน้องอันนาราเราบอกว่าเราซื้อปลาไส้
ตำตำบุฟเฟ่ต์เนาะ น้องไปเยี่ยเนาะมื้อนี้ตำบุฟเฟ่ต์ใส่หมดทุกอย่างตำมั่ว
น้องน้องกาเนาะแม่นป่ะคนนั้นซื้อปลาไส้แม่นป่ะ
แล้วหนูกาบ่
นี่งานนี้มีแต่ผักบ่แม่นนะ <laughs> ปีกกับลูกชิ้นอยู่ลุ่มเนาะลวกแล้วแล้วกำลังสิตำ นี่มาเบิ่งเครื่องปรุงของน้อง อาเซ็งเฮ็ดเนาะ โอ้โห มีแต่มักเผ็ด <laughs> บ่แม่นนะ น้องเซ็งเผ็ดบ่
ธรรมดา
ธรรมดาของคนกินเผ็ด
ธรรมดาของคนกินเผ็ด แต่ว่าคนกินบ่เผ็ดแม่น เผ็ด
สุกเลย
เผ็ดสุก
<laughs> มาเนี่ย
เอาไหมดู บ่ให้บ่ได้ให้เต้นนะ บอกว่าเว้าสุด
มา มา เอาจีนจะเนี่ยจากจีตามมาจากนอกตันโล
อ่า
เอาจะจับปตาก็หายก็เอาเนี่ย
เออมา
เอา
อันน้อง น้องก้าเมื่อกี้จะเว้าหยังก่อน
น้องกาวาถอยตัวเยอะๆสันนีนะ
เออ อันนั้นก็ได้ เออ นี่แหละของแท้ ล้างก่อนบ่ ล้างแล้วบ่ ล้างอีกบ่
ติดน้ำบ่
อ้าว นี่ มาตั้งทางพี่ได้ทุกคน มาเบิ่งไกลๆได้นี่ ตามมาตามมาตามมา
แบ่งไปเรากิน
อ่าอ่าเอาน้องน้องเซ็งเทลงเลยนี่ยกยกอ่างนี่เทเลย
เท
โอเค
ลงไป
นี่ มาเอาอันนั้นเทมาหมดเลย
โอเคบ่พอเด้
อืมเอ่ยว่าแล้วยันน้อย
เดี๋ยวคนคนทำมันบ่พออย่างเราจึงเติมลง
เดี๋ยวเด้อ เอา
แค่ได้สิล้างโคกได้ เห็นวิธีนั้นป่ะ
<laughs> สำนานได้น้องเซ็งนี่ กินตำดุบ่จ๊ะ มาเทลงมาเอาอีกหอมหนึงประหยัด <laughs> ประหยัดยังตอนนี้สิตีน้องเซ็ง <laughs> บ่แม่นเด้อเนาะ เทลงมาเอาอีกหอมหนึงบ่เอาแล้วพอแล้ว
พอแล้ว
เอาคนป่ะนี่
เอา เอ้ยสิคนละเด้อ อ่ะน้องกะให้เจ้าอันนี้ <laughs> ให้เจ้าซะ เอาสองมือเลยเออ บ่แม่นต่ำเด้นี่ยำ ไว้ อย่าสุเบิ่งเอ้ยไล่แม่เอ้ยก็ยานโอ้
ไม่ได้บ่พอติ
น่าจะบ่พอหรอกเครื่องปรุงบ่พอละ
เอาบวงน้อยๆเมื่อกี้นี่นะมาซิมมึง
เดี๋ยวคนก่อนคนไปเรื่อยๆก่อน มันเข้ากันก่อน
ขนาดเอ่ยตัดเส้นเราได้นี่ หมด หมดนี้พันห้าพี่เอาไหมคะ <laughs> ผู้สาวตั้งสี่คนเลยเด้นี่มาทำนี่
ควัดออกจากบางนาวค่ะมันติดบางนาวเออ
น้ำลายไหลทั้งทั้งที่บ่ยากก็น้ำลายไหลแล้ว เอาลองเสียงซีมมึงดูเอา เด้อ นี่มาทูอยู่หันเดี๋ยวน้องไปแย่ลองซีมมึงดู
กาบเกอร์
น้องกล้าซีมมึงดู
บ่ บ่แซ่บเกลือป่ะ
อืมบ่แซ่บเกลือ
บ่แซ่บเกลือ เอ้ยบอกแล้ว
ปังนัวปังนัวเด้
เอ้ยบอกแล้วให้ใส่
ปลาเด็ดเด้
เอ้ยบอกแล้วให้ใส่เกลือหมดหัน
มันเน่า
เอาลงเอาลง
มันเน่าก็บ่พอ
เอาปลาแดกลง
อืมใส่มาเลย
กามันกันเจเขาเออเขาเจก็
เห็นบ่เอ้ย
บอกแล้วน้องปลาเยี่ยเขาโคตรเลยก็ได้
การฟังความการฟังความเอื่อยเอาอันใส่เกลือหมดบ่วงเมื่อกี้คือสิโอเคเนาะ
อืม
那有这我
มันเน่าส่งโอ้
มัก มัก
บางนาวนี่ก็ลงมาเลยนี่แต่ว่าน้ำตาลเอาติด
มักนาวอยู่หั่น
nó cái trẻ cái sao bà đét rồi
บ่พอ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วเข้มได้น้องไปเหี้ย
พอแล้ว เขียนกี่บ่หมดแล้ว
มาเอ้ยยืมไม่ทู่เด้อ
เอาม้วนชัยแล้วก็ร้องห้อง
คนเกลือให้มันละลายก่อนพี่น้อง อันเฮ็ดเองกินเองเด้องดดราม่าเรื่อง ทงมอกทงมือเนาะบ่เป็นหยังเนาะทุกคน บ่พอบ่บ่พอไปเก็บมะม่วงมาสับใส่
พอแล้วน้ำตาลเขาบ่มีเลย
เป็นตาแสบขนาดเลยทุกคนมาเบิ่งไกลๆนี่เบิ่งซี่เบิ่งดูนี่ความจริงเป็นตาแสบเด้นี่แต่ความจริงก็แสบแล้วน้องเซ็งเนาะต่างแต่ว่าเครื่องมันยังบ่พอแล้วครับปรุงตื้มอันซีมลูกซีนแล้วว่าจ้างบัดไปกินอันอื่นเข้มบ่ได้เด้
ชิมน้ำพร้อมแม่
เออ
บ่เจ๊เท่า
เอาซีมปะนี่
加上
เอาบ่วงอยู่คกหั่นน่ะมาซีมนะบ่วงเมื่อกี้นี่นะ
กล้ามาเอาเดียให้เขาเจ๊
อืมซีมเบิ่ง
อืมเจ็บอ่ะ
เข็มบ้อง
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
嗯，走走走，我还这种
เข็มนิดนึงแล้ว
อืม
เนาะ
อันเกลือน้องไปเยี่ยทำงานแล้ว
อันนี้
เอาน้ำใส่น่ะ
อันนี้
ได้แล้วได้แล้วบ่ทันใส่ดอก
อืมเอาเส้นนี้จบเลย
บ่แล้วบ่เป็นแนวมัน
เพราะบ่มีน้ำตาล
อืม
น้ำตาลบ่พอ
อืม
น้ำตาลบ่พอถ้ามีน้ำตาลมาตัดก็ได้แหละ
ได้แล้ว
อืม
ได้แล้วได้แล้ว
แล้วซ้ำนี่
มาเอาถ้วยหน่อยนึงมาตักให้แม่เจ้านี่ไปเยอะถ้วยหั่นน่ะ
ใส่ลองไอ้ลองซีบเบิ่งดู
ตักใส่หั่นเนาะแล้วก็เอาขึ้นโต๊ะห้าบ่นั่งได้น้องกาได้เดี๋ยวเอ่ยนั่งก่อนเอ่ยกินก่อนได้
เดี๋ยวน้องกาก็นั่งพี่เด็ดตั้งก็มีเด้
มาเด้อมาเด้อมาเด้อทุกคนเด้อกินตำตำมั่วกินได้ ยกยกมือบ่ได้ได้อันน้องก้านั่งเบิ่งบ่คือกินท่าได้บ่แม่นนะ
อืม
น้องเซ็งมาเด้อโอ้น้องยักยับอืมยับไป มาเด้อทุกคนนี่
เอาคือว่ามีมาหน่อยไล่แทวะ
มากินนำกัน
เออโอ้
นั่นแหละ
โอ้มากันเลยขอโทษ
มากินน้ำกันเด้อ เอฟ ซี ทุกคนนะมากินน้ำกันเด้อ
มาเด้อกินอันกันเด้อ
แซ่บๆ
<laughs>
กินมาย่างนำกัน
ตำมี่
ตำมวก
คนหนึงกินตำมีคนหนึงกินตำมั่ว
อ้าว
ตำทุกเขาแดดเนาะเออตำบ่ฮู้
ตำทุกอย่าง
บ่ฮู้แนวเลยตำทุกอย่างเลย เอามาตำใส่กันเลย
เอาคือว่าบ่มีพวก
น้องก้าได้กินตำยัง
ตำยังบ่ฮู้คือว่า
กินตำอันเดอร์
กินตำข้าวโพด
ตำมี่ตำเฝอตำอัน
ตำมีตำเฟอกินเด้อน้องเซ็งบ่ทันกินเขานะ
น้องก้าก็กินหลายๆเด้อบอนกินข้าวนะ
เอาจัดไปผู้ผู้สาวจีนกินหัวผักบัวแล้วน้องไปเยี่ยกินเลยเด้อบ่ต้องเกรงใจเด้อ
อ่ะกินกิน
โดย
น้องก้าคือกันยายได้หีบกินนะ
เลย
จักหน่อยเอ่ยปิดกล้องแล้วเอ่ยสิกินเอ่ยสิญาติกิน
<laughs> กินไหม
บ่แม่นเนาะนี่เด้
长得有我闷着。
แล้วเราไปเราไปแล้วนี่ก็เอเราก็ไม่เจ้าสิสิยอนตั้งเอเจ้างางาง
หัวยังไปเยี่ย
เขามีหมดอยู่นี่
อ๋อเขามีหมด อืม
อืมเป็นอยู่
บ่เป็นหยังเขาบ่เข้าวๆบ่งาม
มันตายแล้วบ่เป็นหยังหรอกกินได้
ตอนไฟเอาเนี่ยตอนไฟเอาอ้าวตอนไฟตาของเธอเอาในไฟตาของเธอจ้าแต่ก็เบิ่งกระตูกันบอก
โอเคเนาะทุกคนเนาะย้ายสถานที่แล้วนี่นั่งกินอยู่นอกคักๆค่ะบรรยากาศโคตรดีเลย แต่ว่าเป็นหยังน้องเซ็งเป็นหยังคือต้องเข้ามา <laughs> แขวงหัวคนไล่เนาะน้องน้องไปเยียเนาะคนมา นี่เลยมื้อนี้ก็บ่ครบทีมคือเก่าเนาะน้องนาราก็ไปละ <laughs> ไปให้ได้บ่ได้ไปไสได้ไปให้ไปสวนเนาะก็มีน้องก้าน้องเซ็งแล้วก็น้องไปเยียอยู่โซนนี้เนาะส่วนหลายอันคนฝั่งนั้นกับฝั่งนี้บ่ค่อยลิ้นนำกันเนาะอันพูดไว้นั้นกับพูดไว้นี่น่ะเนาะทางนี้ลิ้นนำแต่ทางนี้ทางนั้นลิ้นนำแต่ทางนั้นอ๋อสองในผู้นี้มีแต่เจ้ากับป้าติ้งมีแต่น้องไปเยียกับป้าติ้งเนาะที่เข้ากันได้
แต่จริงเล่นน้ำได้ทุกคนจริง
<laughs>
เล่นน้ำได้ทุกคน
จัดไปยอมไปคนนึงแล้วเหลือสองคนกินให้หมดเด้อไปเยียเด้อสู้ๆเด้อน้องเซ็ง <laughs> เป็นกำลังใจให้เด้อในการกินนะ <laughs> เอาที่เธอสบายใจกินตามสบาย <laughs> นี่คนนี้ยอมละยอมแล้วบ่น้องกะยอมแล้ว <laughs> ยกเลยนำมาอย่ากินยกรถ <laughs> แซ่บบ่น้องไปเยียฝีมือเจ้าเฮ็ดนะแซ่บเนาะน้องเซ็งเด้แซ่บบ่ <laughs> มันยังกดนังยกโปคนนึงยกโอเค